ยกว่ามีความแข็งแรงมากๆ แต่ว่าความแข็งแรงตัดทิ้งไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เราดูความอ่อนหวานความอ่อนโยนกับ เอ็ม วี ชุดนี้พร้อมแล้วไปเลย โอ้ย หวานมากแม่เอ้ย มิวสิกวิดีโอ Jack and Rose หรือว่า Titanic Song นั่นเองนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนอุปกรณ์กันเลยดีกว่าท่านผู้มีเกียรติคะไหนชูมือขึ้นมาทุกคนเลยชูมือขึ้นมา เตรียมตัวจับบอลให้ดีๆนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวส่งคืนให้กับเทรนเนอร์ทางด้านหน้าเลยนะคะ อีกสักหนึ่งทีระวังศีรษะให้ดีๆหนึ่งสองสามไป น่ารักมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก จบไปแล้วนะคะใน action เตะฟุตบอลเดี๋ยวมาดูลีลากัน Dancing on the floor ซะหน่อยพร้อม one two three
เห็นไหม เห็นปลาไหม เห็นปลาไหม
One way or another.
ปลาปลา
โอ้โห เต้นมันมาก ขอบคุณมากนะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้พวกเขานะคะกลับเข้าไปพักผ่อนกันต่อนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งชุดการแสดง เรียกว่าสุดตระการตาแน่นอนนะคะ เป็นโลมาสายพันธุ์ใหญ่สายพันธุ์ปากขวดนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ซาฟารีเวิลด์ของเรานั่นเอง ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ไม่ได้ยินเลยเอาใหม่ น่ารักมากและขอเสียงปรบมือ Please welcome They are tropical dolphin and professional trainer มาทั้งหมดสี่ท่านนะแล้วก็ซุปเปอร์สตาร์คู่หูของเขานั่นเองชุดนี้ไม่ธรรมดา ไปกระโดดน้ำทักทายสักหน่อยหนึ่งสองสามเฮ้ย อีกหนึ่งรอบนะซ้ายมา ด้านขวาอีกหนึ่งที ไปด้านซ้ายอีกหนึ่งรอบ สุดยอดมากค่ะ นี่นะคะคือน้องโลมาสายพันธุ์ใหญ่สายพันธุ์ปากขวด แต่กระโดดไปกระโดดมาไม่เห็นใช่ไหมคะว่ามีขนาดลำตัวใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวจับตาดูกันให้ดีๆ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามขึ้นมาให้เขาเห็นหน่อยแล้ว เอาเอาเอามา นี่แหละค่ะขนาดใหญ่มากนะคะโตเต็มที่หรือโตเต็มวัยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อตัว แต่ว่าช่วงนี้ส่ง